กรุณาสั่งเอาไว้แล้วคุณหมอจะโทรกลับไปโดยเร็วที่สุดค่ะ
คุณหมอบุสตีนคะนี่สาราวิเทอร์กรุณาโทรกลับหาดิฉันด่วนเลยนะคะ คือฉันอยากให้ช่วยเช็คยาที่ให้กินนะคะ เรื่องที่เราคุยกันตั้งแต่หมอเริ่มรักษาฉันถึงสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นโอ้ยแย่จังฉันเกิดมาข้องแวะกับเด็กที่ไม่ได้หายตัวไปอีกแล้วแล้วก็หมอคะเนี่ย ฉันมานั่งดื่มน้ำมะนาวอยู่ในห้องเขา กรุณาโทรหาฉันด้วยเพื่อช่วยแปลเรื่องนี้ให้ฟังนะคะจะขอบคุณมากเลยละค่ะ หมอจะโทรมาก่อนพบคนไข้รายต่อไป
ในระหว่างนี้นะ
โอ้ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวซาร่า ซาร่า
ไม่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 ฉันเสียเวลาให้จิตแพทย์บำบัดมาสองพันชั่วโมงแล้วเพื่อให้แน่ใจว่าเรื่องนั้นมันไม่จริงว่าฉันแต่งเรื่องร้ายกาจนั้นขึ้นไปเอง
ซาร่าซาร่า ซาร่าซาร่า ซาร่ามันร้ายกาจมากนะมันร้ายกาจมากร้ายกาจนักหนาร้ายกาจมากๆเลย แต่มันเรื่องจริง ของจริง
เปล่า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 ของจริงก็คือพ่อคุณสับคุณเป็นชิ้นๆแล้วแล้วเอาไปซ่อน
ซาร่าไม่เอานะ พ่อผมทำอย่างนั้นได้ยังไง ขนาดจะกอดอะยังไม่เคยเลยอะ และจะสับผมไปชิ้นๆได้ยังไงกันเล่า ยี่สิบหกปีมาแล้ว ที่เราเริ่มเล่นเกมนี้ ในบ้านนี้และบัดนี้เราทั้งหลายก็จะนั่งลง เล่นต่อให้จบๆคุณรู้ไหมจ๊ะ ตาคุณ
ไม่ อะ
ท่อสิสาระ
ไม่มีทาง
ก็ได้ งั้นก็เอาเต๋ามาแล้วกลับบ้านไป ไม่เล่นก็อย่าเล่น
โอ้ย โล่งอกไปทีขอบคุณนะ ว่าตายแล้วมาทำนี้ได้ยังไง
มันเป็นกฎแห่งป่าสาระอีกหน่อยก็ชินไปเอง
รู้หรือเปล่าฉันอุตส่าห์วาดภาพคุณเป็นวิญญาณมายี่สิบหกปีแล้วนะ
เอาสิอ่านเลย
ฮะ มันโตเร็วกว่าไม้ไผ่ ระวังไว้ไม่งั้นจะถูกงาบ
จะ โอ้เจ๋งสิ
ตายแล้ว บอกทีสิว่าฉันฝันไป
โอ้ไม่ใช่ฝัน อยู่ห่างฝาไว้อย่าแตะต้องอะไรนะ อย่าเคลื่อนไหวเร็วๆ
โอ้ยสวยจังเลย
สวยนะมันสวยอยู่แต่อย่าแตะต้อง มันพ่นพิษใส่เอาง่ายๆนะ อยู่ห่างกลีบเหลืองๆของมันไว้นะทุกคนเตือนไว้ก่อนนะ
เหลืองๆไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ยปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์ จับได้แล้วช่วยกันหน่อยแล้วเร็วเร็วเร็ว
เอามาให้ดีเอามาให้ดี
ดึงมาดึงมา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ๊ยตายแล้ว หยุดไปนะ
โว้โว้โว้
หยุดไป
ดึงไว้ก่อนเดี๋ยวผมมา
ฝันร้าย
โทษทีนะปู่นะ อ่า yes เออเออคุณใจ อ่าเอาถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเฮ้ยนี่นะ
เธอโอเคไหม
เออ อ๋อ